I like me better when I'm with you.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาชม ต้นแคคตัสที่คำม่วนได้ปลูกไว้นะคะ ซึ่งมีไม่มาก กำลังเริ่มเพาะค่ะ ชอบปลูกต้นไม้ก็เลยเพาะไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้พามาชมก่อนเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีการขยายพันธุ์ได้เยอะกว่านี้ จะพามาชมอีกนะคะ นี่แค่การเริ่มต้นเท่านั้น มารอบหน้าจะได้เห็นเยอะกว่านี้เพราะมีต้นเล็กๆเยอะเลยนะคะ เราจะขยายให้น้องโต และมีหลายกระถางมากกว่านี้ค่ะ วันนี้ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So.